หัวข้อตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นสิ่งดีที่พระเจ้าประทานให้กับเราก็คือว่าเราจะมีช่วงเวลาของการที่เราได้เอนกายพี่น้องลองคิดภาพถึงการเอนกายสิคะการเอนกายก็คือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบเราได้พักผ่อนในท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าที่เราต้องเผชิญน่ะ ถ้าพูดถึงเอนกายอ่ะเราจะนึกถึงสาวกคนหนึ่งในพระคัมภีร์ ในพระธรรมยอห์นน่าจะพูดถึงสาวกคนนั้นก็คืออัครทูตยอห์นนั่นเองสาวกคนที่พระองค์ทรงรักพระคัมภีร์บอกว่าเขาได้มีโอกาสเอนกายอยู่ที่พระสวงของพระเจ้า นี่คือสิ่งดีๆที่พระเจ้าอยากจะให้รับแน่นอนอัครทูตยอห์นน่ะเอนกายที่พระสวงของพระเจ้าจริงๆในแบบที่แบบเป็นร่างกายของเขานะ แต่ตอนนี้เวลาที่เราสามารถอธิษฐานเวลาที่เรานมัสการพระเจ้าได้อะ พระเจ้าอะจะให้เราอะเอนกายแล้วก็ซบอยู่ที่พระสวงของพระเจ้าเหมือนกัน นี่คือสิ่งดีๆที่เราได้รับ พระสวงของพระเจ้าไหล่ของพระเจ้าบ่าของพระเจ้าอ่ะคอยแบกรับชีวิตของเราอยู่นะคะเราสามารถที่จะซบได้ตลอดเวลาเรายังมีเหนื่อยแค่ไหนอ่ะเราก็มีที่พักหนักแค่ไหนอ่ะเราก็มีคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราและนี่คือสิ่งดีๆที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับคนที่มีความเชื่อในสดุดีบทที่4นะคะข้อที่8บอกว่าอะไรสดุดีบทที่4ข้อที่8บอกว่าข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับในสันติ สองอย่างที่ข้าพเจ้าบอกไปแล้วก็คือว่าเราได้เอนกายอ่ะเวลาที่พี่น้องเหนื่อยเวลาที่พี่น้องหนักอ่ะขอมีช่วงเวลาที่เราจะได้พักกับพระเจ้าพักเพื่อที่เราจะรับกำลังแล้วก็ไปต่อนะแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของการนอนหลับพี่น้องอย่านึกว่าการนอนหลับมันเป็นเรื่องเล็กๆนะคะคนที่นอนไม่หลับคนที่ต้องพึ่งยาคนที่จะต้องพึ่งสารเสพติดคนที่จะต้องกินเหล้าแล้วถึงจะหลับเป็นต้นนะพูดถึงเป็นต้นนะมันคือความทุกข์ทรมานอย่างหนึ่งนะแล้วก็จริงๆพระพรแล้วก็สิ่งดีหลายครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งใหญ่โตหรอก พระพรที่พระเจ้าประทานให้กับเราในแต่ละวันคือเรายังมีที่นอนและเรายังนอนหลับได้นี่ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆที่พระเจ้าประทานให้กับเราในแต่ละวันพระธรรมปัญญาจารย์เลยหนุนใจเราในบทที่5ข้อที่12ว่าอะไรคะ การหลับของกรรมกรก็ผาสุกไม่ว่าเขาจะได้กินน้อยหรือได้กินมากแต่ความอิ่มท้องของคนมั่งมีไม่ได้ช่วยให้เขาหลับ มีกินมากอ่ะไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันว่าเขาจะนอนหลับได้นะคะ แต่ว่าคนที่มีพระเจ้าอ่ะคุณจะกินได้คุณจะมีกินแล้วคุณก็จะนอนหลับในสันติที่มาจากพระเจ้าร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ